หนุ่มเมืองยศ
ครับ สวัสดีครับ
จ้าเอาเป็นจังไดมือเฮงมือปังมือดังมือรวยได้มือนี่ฝันดีติ
ก็ ในเชิงก็เป็นยังไงล่ะ ดีก็ว่าได้บ่ดีก็ว่าได้ยังไงผมกับบ่เขาอยู่นี่คือกัน
อืมแต่ว่าฝันมันบ่
เพราะว่า ฝันเนี่ยครับฝันฝันมันก็เป็นเป็นตาจับเลขอยู่นะนะ
อืมจ้า
คือผมฝันแต่วันที่เท่าไหร่วันที่ขึ้นที่สิบสามมันเป็นเลขเป็นเบอร์เพราะว่าผมก็เห็นทางคอมเมนต์อยู่เพิ่นถามหาอยู่เนาะก็เลยเป็นห่วงนำ
แม่น
เอฟ ซี นี่ล่ะ
แม่นจ้า
ก็ไปพิจารณาเบิ่งเพราะว่าผม คือผมฝันจังซี่ถามว่าน่าฝันว่า มีผู้มาบอกผมอยู่นี่ล่ะที่บ้านผมมาให้ให้ผมนั่นเข้าไป เข้าไปเว้ากันว่าซั่น
จ้า
เอ่อกับบ้านบ้านเลขที่แปดนั่นเพิ่นนั่น เอิ้นไปคุยกันตกลงกันเดี๋ยวจังไดคล้ายๆคือจัง เพิ่นเดี๋ยวผมไปไปเว้าคือจังผมไปทำความผิดกับบ้านหลังนั้นนะแต่ว่าผมว่าผมบ่ได้ไป
จ้า
ผมบ่ได้ไปเฮ็ดผิดหยังนะว่าซั่นคือจังผมไปเรื่องกับแม่ย่าแม่ยิ่งนี่ล่ะ
จ้า จ้า
เพิ่นสิคุ้มให้ผมเอาไปเอาเว้ากันแต่งงานกันจังซี่แหม
จ้า
ผมก็เลยว่าเอ้า สิไปจังไดคือบ่ได้เฮ็ดหยังผมก็เลยว่าเนาะจังสิไปเฮ็ดจังไดว่าซั่นบ่ได้เว้า
จ้า
หยังนี่ล่ะบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เป็นหยังว่าซั่น
จ้า
แต่ล่ะเพิ่นว่าไปคุยกันว่าซั่น เจ้าของบ้านละบ้านนั่นว่าซั่นบ้านเลขที่แปดนั่นเพิ่นว่า
จ้า
แต่จริงๆแล้ว สำหรับบ้านเลขบ้านนั้นนี่ผมว่าคนเบิ่งอยู่ประวัติมันเป็นบ้านเลขที่เจ็ด
อืม
นะอยู่บ้านหลังนั้นนะครับ
เจ็ด เจ็ดตัวเดียว
บ้านนี่ผมก็ ผมผมก็เลยไปบ้านเลขที่เจ็ดตัวเดียวล่ะ
จ้า
แต่ว่าในเรื่องที่มาบอกผมว่าไปบ้านเลขที่แปดไปคุยกันครับ บ้านผมก็เลยเข้าไปผมก็เลยไปครับ
อืม จ้า
ไปผมก็เลยเห็นนั่น เขาเจ้าจัดงานอยู่บ้านหลังนั้น จัดบ้านจัดงานอยู่บ้านหลังนั้นแต่พอดีล่ะกูก็สิไปปรึกษาความคิดผมน่ะว่ากูจะไปปรึกษาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก่อนว่าซั่น
จ้า จ้า
มันเป็นแนวไหนว่าซั่น
จ้า
ผมก็คิดอยู่ในใจเอาคันเรื่องมันยิ่งเขาหาเรื่องใส่ผมจังซี่นี่ มันสู่เขาบ่ได้เด้ตามกฎหมายคันไม่ยิ่งได้ปักปั๊มว่าซั่นผมว่าเนาะคิดความคิดมันไป
จ้า
บ้านเพิ่นก็เอาขึ้นไปบ้านหลังนั้นคนหลายผมก็เลยแวะเข้าไป แวะเข้าไปบ้านผมก็ไปนั่งอยู่หน้าประตูบ้านเพิ่นคนหลายหลายอยู่หั่น
จ้า
บ้านพอดีเพิ่นก็มีพระมา
จ้า
พระมาเพิ่นจัดงานก็พอดีล่ะถ้าผู้เฒ่าเพิ่นแล้วพิธีนี่ก็จังไปคุยกันว่าซั่นก็เขาเจ้าโสกันอยู่หั่น
จ้า
บางคนได้ว่ามีผู้นึงนั่นเพิ่นไปดำนาอยู่พระท่านมาประมาณทุ่มครึ่งหมดละจังสิได้คุยกันเพิ่นว่า
จ้า
ผมก็เลย นั่งฟังเพิ่นเว้าเทศน์เพิ่นหยังก็ก็บ่มีจิตมีใจดอกคิดนำ
จ้า
เอ้าก็แต่เพิ่นเป็นหนี้กูปรับไหมใส่โทษหรือว่าเพิ่นสิเอาผมไปเป็นลูกเป็นผัวนี่กูสิหาเงินไสไปแต่งเขาว่าซั่น
จ้า
ก็มีทางเดียวเท่านั้นแหล้วคันบ่พออีหลีก็สิได้ขายรถแล้วว่าซั่นกูคือลิโตนรถแท้ซั่นคิดในใจน่ะ
จ้า
นั่งอยู่กับว่าบ่มีสมาธิที่ที่ฟังเทศน์นำเพิ่นน่ะนะ
จ้า
รถก็ยังเคยใส่มาเคยอันนี้มาแต่ใดเท่าใดนี่ลิโตนแท้คล้ายๆกับที่โตนสิ่งของที่มีชีวิตนี่ล่ะ
จ้า
เอิดอยู่บ่มีสมาธิฟังเทศน์กันผมก็เลยว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานหยังดอกเออก็พอดีเพิ่นแล้วจังไปคุยกันนะครับแต่ว่าเลขที่ที่เฮ็ดจัดงานบ้านที่เก้าสิบแปด
อืม จ้า
ว่าแต่ว่าความคิดน่ะผมห่วงนำรถบ้านเลี้ยวไปบ่ได้ก็ห่วงเห็นแต่รถเจ้าของห่วงสิได้ขายรถบ่ให้เขาผมก็เงินสดผมก็บ่หลายแต่ที่ต้องเข้าเป็นแสนสองแสนก็สิได้ขายรถแล้วผมว่าจังซี่ในความคิด
จ้า จ้า
ก็เลยหาเพิ่นเทศน์เพิ่นหยังอยู่ออกจากหันก็เลย แล้วบ่ทันได้คุยกันดอก
จ้า
ผมก็เมียขึ้นมาก่อนนั่นนะ
อืม อืม
แต่ว่าบ้านนี่ตัวเลขนั่นผมคิดว่าผมผมขึ้นน้ำรถผมหลายนะก็เลขรถผมก็นั่นแหละตามผมส่งไปนั่นแหละสามเก้าเจ็ดห้า
ฝัน อืม สามเก้าเจ็ดห้า อืม
ครับ
คือมา
แล้วแล้วแล้วบ้านที่จัดงานที่ผมแวะเข้าไปนั่นเป็นบ้านเลขที่เก้าสิบแปด
อืม เลขงาม
บ้านแต่ว่ามองมองบ้านว่าที่ไปคุยกันนะบ้านเลขที่แปดที่ผู้มามาส่งข่าวผมมาบอกผมบอกไปนะว่าง่ายว่าคือจังจังมีผู้มามาเอิ้นให้ไปบอกไปคุยไปจากันน่ะนะ
จ้า อืม
แต่ว่าบ้านอยู่ในอันนี้บ่แม่นมันเป็นบ้านเลขที่เจ็ด
อืม มันก็เป็นปริศนาเด้เนาะ
นะแล้วผม ครับผมก็เลยว่ามันเป็นจังไดนี่นะแต่ เอฟซีมันพิจารณาเอาเองแต่ว่าผมก็คือผมมันเป็นเลขเป็นเลขว่าเลขหลายตัวเนาะหลายหม่อง
จ้า แต่ว่าก็เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเพิ่นมักเนาะ
ครับ
สามเก้าเจ็ดห้าทะเบียนรถอ่ะ
แต่ว่า แม่น
อื
ถูกไปพ่อเขาเจ้าอยู่บ้านเฮ็ดงานนั่นบ้านหลังนั้นบ้านเลขที่เก้าสิบแปด
ม อืม
ว่าได้เว้าได้คุยกันดอก
ฝันก็ฝันแค่นี้
แม่นครับ
แต่ว่าเลขทะเบียนรถมันตรงกับสูตรหวยเด้คันจับใส่กันก็คือสามเจ็ด
ข้างหนาวแม่นครับ
อืม สามเก้าเจ็ดแหมสามตัวเลยเด้ค่ะออ
ครับ
เนาะ
ผมจะน้ำตาย่อยน้ำแบบผมห่วงยานเดือดขายรถผมอะนะถ้าเป็นเป็นเป็นห่วงรถแบบว่าคือเจ้าของมีชีวิตเป็นลิโตนน่ะนะว่าง่ายๆเคยใส่เคยนี่มานะน้ำตาตกในหมดละผมเนี่ยเดี๋ยวไปเห็นรถ
แต่ว่า อืม จ้า จ้า ในความฝันน่ะนะ
ในความฝันนะครับนั่งฟังนกเทศมันฟังคนเทศอยู่นั่นก็ในเฮือนงานหลังนั้นผมก็บ่ได้ตั้งใจฟังนี่นะคิดคิดน้ำตั้งแต่เรื่องรถนี่ล่ะ
อืม จ้านี่ออมักตัวใดเลขอะ
แต่ว่าผมมักอยู่ในรถที่แล้วครับหลายเพราะว่ามันเป็นเป็นห่วงหลายนะ
อืมทะเบียนรถพี่น่ะเก้าเจ็ดห้าจั่งซี้ก็อย่าทิ้งแม่นบ่
ครับครับ
อืม สามเก้าเจ็ดห้าทะเบียนรถมันมีสี่ตัว
ครับแต่ว่าผมฝันว่าไปไปเป็นไปบ้านหลังไหนหนึ่งงวดนั้นผมก็ฝันอยู่ได้ว่ามันออกกันสองสี่
จ้า
ผมฝันไปไปบ้านเลขที่ที่สิบสอง
มันก็ออก
ไปธุระอีหยังดอกไปหาเพิ่นก็เลย
จ้า
ก็เห็นพระเจ้าก็ได้คุยกับจ่าพระเจ้าบัดนี้พระเจ้าก็เลยอั่น คล้ายๆกับอั่น นุ่งนุ่งอย่างมันนะแบบเทียนเอิกแค่นะ
นุ่งกระเบน โอ
มัน้ละมันละ มันละหลุดแต่ว่าผมไม่เห็นดอกหลุดว่าหามันเลยมันวางสินะมันก็เลยออกว่ามันออกอยู่
จ้า อืม
มันออกตกกลับ
งวดนี้ได้ไปนั่งฟังฮอดเทศน์ก็สิบ่ออกแปดเก้าเก้าแปดนี่บ่
ก็บ่ฮู้ครับว่าจังซั่นถามความฝัน
อื
แต่ผมบ่ฮู้ได้ว่างานหลังนั้นสิเป็นงานแต่ก่อนแต่ว่าผมก็ผมก็ไปแล้วผมไปเห็นน่ะนะผมก็เลยแวะไปเออผู้เฒ่าผู้เพิ่นก็ต้องอยู่นี้ผมคิดในใจน่ะ
ม จ้าบ้านเลขที่กับอันนี้ล่ะทะเบียนรถนี่ล่ะอันนี้สำหรับความฝันเนาะแต่ว่า
งาน
ตัวเลขสูตรหวยก็ยังคงเดิมเด้อ เอฟ ซี
ครับคงเดิมครับ
อืมเอาความฝันมาเว้าสู่กันฟังเพราะว่า เอฟ ซี ก็ถามมาหลายเพราะว่าอเพิ่นก็ค่อนข้างฝันแม่นงวดหลังหันฝันว่าเลขเบิ้ลก็ออกเบิ้ลอีหลี อืมก็
ผมก็เห็นคอมเมนต์อยู่เพิ่นคอมเมนต์ก็มาครับมีหยังก็นั่นก็ทางคอมเมนต์ก็ได้ผมจะให้ผมตอบให้
จ้าเพราะว่าตัวเลขเนาะมื้อนี้ก็เลขออกแล้วก็เลยเว้าสู่กันฟัง
ครับ
จ้าข้ามัก จั่งใดก็ให้โชคให้หมานเนาะอฝันก็ให้เป็นเลขเป็นเบอร์ อืมจั่งใดก็ให้เขา
แต่ว่าช่วงฝันแม่นก็แม่นอยู่เด้ล่ะผมบ่ตะเกากาบนา
จ้าจั่งใดก็ให้โชคให้หมานเด้ออฝากหยัง เอฟ ซี แฟนช่องแหน่
ครับก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่คอมเมนต์ให้กำลังแรงใจนะครับ มีแต่แนวดีๆนะครับมอบให้ขอบคุณขอบคุณหลายๆงวดนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ
จ้า
สำหรับแนวทางนะครับแนวทางความฝันผมนะครับพี่น้องพิจารณาเองนะครับแต่แค่มันแม่นมันถูกนิวาสนาเข้ากับสิได้ ร่วมทำบุญนำกันนะครับขอบคุณขอบคุณเลยนะครับสวัสดีครับ
แม่นจ้า ค่ะ ค่ะสวัสดีจ้า เอฟ ซี เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขความฝันของอหนุ่มเมืองยศสู่ฟังเด้อจ้ะ เพิ่นฝันว่า อ่าเพิ่นได้ไปเฮ็ดความผิดมีหญิงคนนั้น บอกให้ไปเว้าความกันเนาะค่ะก็คือปรับสินไหมนี่ล่ะค่ะเฮ็ดอ่าผู้หญิงไปกอดไปหยังเขานี่ล่ะเนาะค่ะให้ไปเว้าความกันบ้านเลขที่แปดในความฝันนี่ให้ไปบ้านเลขที่แปด แต่ในความเป็นจริงแล้วไปค้นหานี่บ้านเลขที่บ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านเลขที่หลังที่เจ็ดเนาะค่ะเจ็ดตัวเดียวแปดกับเจ็ดนี่แหมค่ะ มันสิมาตัวเก่าอยู่บ่ค่ะอันนี้คือบ้านหลังที่ให้ไปเว้าความ หลังที่สองนี่เพิ่นไปนั่งฟังเทศน์เนาะค่ะไปนั่งลังนั่งรอเว้าความกันคือบ้านเลขที่เก้าสิบแปด เพิ่นบอกว่าถ้าแม่นว่าเขาไหมหลายจังซี่เพิ่นจะเอารถไปขายเพราะว่าบ่มีเงินเพิ่นว่าในความฝันเพิ่นน่ะก็ห่วงรถกังวลแต่กับรถทะเบียนรถเพิ่นสามเก้าเจ็ดห้า สามเก้าเจ็ดห้าทะเบียนรถพี่น้อง จ้ะมันมาตรงกับสูตรหวยเพิ่นนี่ ทะเบียนรถนี่ตรงกับสูตรหวยเด้อพี่น้องนี่เก้าสามเก้าเจ็ดบ่เก้าสามเจ็ดนี่ จ้ะ ที่เพิ่นอ่าสูตรหวยเพิ่นปล่อยมาแม่จ้ะ อย่าลืมสูตรหวยเพิ่นนำเด้อค่ะก็เลขความฝัน ค่ะแต่ว่าเลขวิ่งมันก็ตรงกันเด้ค่ะเจ็ดกับแปดนี่วิ่งมาตะเจ็ดกับแปดนี่ตรงกันเลยมันสิกอดคอกันมาอีกเลขสิออกตัวเก่าบ่คือจังใดอันนี้ความฝันเด้อแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักอยู่ทะเบียนรถนี่ล่ะกับบ้านเลขที่ฟังเทศนี่เก้าแปดนี่ เก้าแปดซื้อได้บ่พี่น้องเป็นเลขมงคลไหมคะเลขเลขเขาโครงการคนละครึ่งตลอด จ้ะอันนี้ความฝันฟังนี่แต่ว่าอย่าลืมอย่าทิ้งอย่าปะเด้อสูตรหวยเพิ่นค่ะสูตรแรกอะวิ่งไปที่เจ็ดกับแปด สามเจ็ดเม็ดเดียวตัวรองคือสามหก สามตัวเก้าสามเจ็ด แปดสามเจ็ด หลักร้อยเก้ากับแปดจ้ะ สำหรับ อ่าสูตรที่สองสายด่วนเลขวิ่งสายด่วนสี่เม็ดเดียวบนล่างคือกันค่ะสี่ศูนย์กับสี่เก้า เก้าสี่ศูนย์ แปดสี่ศูนย์ฟันเม็ดเดียวสี่ศูนย์ จ้ะ ลองเบิ่งพี่น้องค่ะ อันนี้คือสูตรเพิ่นอย่าลืมอย่าทิ้งอย่าปะเด้อค่ะ เอาความฝันกับสูตรหวยคำนวณค่ะมักกะจัดขัดกะพานหรือสงสัยอะไรเนาะค่ะอยากสอบถามศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ โทรหาอหนุ่มเมืองยศได้โดยตรงเพิ่นค่อนข้างฝันแม่นเด้องวดวังหันเพิ่นฝันว่าเลขสิเบิ้ลมันก็มาอีหลีเจ็ดเจ็ด จ้ะเอาฝากกดไลค์กดแชร์น้ำจ้ารวยๆปังๆสุขุสุขคนเงินไหลกองทองไหลเขาไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า